แต่งตัวเด็กแค่ไหนก็ตาม แค่ดูทรงผมก็รู้แล้วว่าอายุเท่าไหร่ ผู้หญิงอายุเกิน 40 ไปแล้ว ควรไว้ผมยาว ผมสั้นจะโชว์จุดด้อยบนหน้า ดูตลกเหมือนตัวการ์ตูน แต่ถ้าไว้ผมยาวควรทำทรงอะไรดีล่ะ อย่างแรกเลย อย่าไว้ผมรุงรังแบบเดิม ดูไม่เรียบร้อย แบนจนหน้าใหญ่ขึ้น อย่างที่สอง อย่าผูกหางม้าต่อไป ดูแก่และเชยมาก เหมือนคุณยายอายุ 70-80 อย่ายิงผมหยิกแกะ เหมือนไข่พะโล้ อยากให้ลองที่คาดผมหลุยที่ดังจากดารา ใส่แล้วดูคลาสสิกและอ่อนวัย ปิดร่องผมและผมหงอกได้ ทรงผมแบบคุณนายรวย พี่สาวหลายคนซื้อไป2อันเลย ที่คาดผมรุ่นนี้ ใส่ฟันล่างขึ้นบน ปรับกระหม่อมให้สูงตามต้องการ นี่มันสุดยอดจริงๆ ถ้าใส่สลับฟันบนลงล่าง จะได้ลุคถักเปีย ดันนิดหน่อยไปด้านหน้า กระหม่อมก็สูงขึ้น ใส่แว่นก็ไม่กดหู ฉันจะซื้อ โชว์แบบที่คาดผมฟันซี่สไตล์ชาแนล แก้ปัญหาผมบางแบน ฉันลองมาแล้ว แค่ใส่แล้วดันเบาๆ ได้กระหม่อมสูงฟู เหมือนมีลวดลายถักเปีย ด้านสลับได้ลุคใหม่ ทรงเจ้าหญิงคลุมหน้า ใช้ในชีวิตประจำวันป้องกันผมยุ่ง เข้ากับทรงผมทุกแบบ หน้าร้อนขาดรุ่นสลับด้านไม่ได้ ดีไซน์ลูกปัดสไตล์ออโรรา งอได้ไม่หัก ถ้ากระหม่อมแบน ใส่แล้วดันนิดเดียว กระหม่อมสูงฟูตามธรรมชาติ เข้ากับเสื้อสีสด ลุคเทพธิดาเลย ใครอยากปิดผมหงอก อยากให้กระหม่อมสูงฟู ใช้มือจัดทรง ดันผมปิดร่อง ใช้มือได้เลย ส่วนหวีเล็ก สอดด้านล่างแล้วดันไปหลัง เสียบหวีเข้าไปในร่อง เห็นไหมล่ะ ได้ผมไล่ layer สะบัดหัวแรงๆ ทั้งวันก็ไม่หลุด กดด้วยมือก็ได้ ไม่แบนลง มองด้านข้างดู ด้านหน้าเคยแบน ตอนนี้โค้งสวย ฟูเด่นขึ้น กลมเต่งสวย มองด้านหลังสิ ทุกมุมสวยสมบูรณ์แบบ หันมายิ้มแบบคุณหนู พี่น้องเราหน้างาม ผมปล่อยก็สวย คู่กับกิปปารีสชุดครบ สวยทุกชุดเลย เซตนี้สวยขึ้น2เท่า นี่คือ1 1ได้มากกว่า 2. ผมหางม้าต่ำก็ได้ ผมปล่อยก็เข้าท่า ทำทรงผมม้วนรอบศีรษะ สง่างามไม่แพ้กัน ใครชอบผมม้วนปิดหัว เลือกกิปปารีสลิง2หมดแล้วค่ะ พอถึงเทศกาล คนเห็นจะทักว่าปีนี้รวยนะ ดูเปล่งประกาย ดูมีราศีขึ้นจริงไหม ไม่ต้องทำทรงพิเศษ ไม่ต้องใช้วัก จากแบบนี้ หัวแบนก็ฟูทัน ใช้เวลาแค่2วิ งานลูกปัดประณีต หายากนะคะ ผลิตใช้เวลานาน โปรโมชั่นแค่ 24.9 ยังมีกล่องหรู พี่น้องจะไม่เอาเหรอ รับประกัน 365 วัน แรงไหมล่ะ ถ้ามีปัญหา ซ่อมฟรีทันที ถ้าแก้ไขไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยค่ะ พวกเราพี่น้องสาวทั้งหลายนะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะสวยตั้งแต่เกิดหรอก แม้แต่พิธีกรของเราเอง ไม่มีใครเลยสักคน ฉันเองก็สระผมทุกวันไม่ได้ จะมานั่งเสียเวลาเป็นชั่วโมงจัดทรงผมก็ไม่ใช่เรื่องถูกต้องมาดูทางนี้ สาวๆที่อยากสวยเก๋ไก๋ดูสิ สวมได้ทั้งสองด้านเลยนะ แค่ดันไปด้านหลังเลื่อนมาด้านหน้า ใช้เวลาแค่2วิเท่านั้น เร็วขนาดใส่รองเท้า หรือทานอาหารเช้า แล้วก็ออกจากบ้านได้ทันที สาวๆที่มีหน้าม้าสวมได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างจากทีมจัดซื้อของเรา ถ้าไม่บอกคุณคงเดาอายุไม่ถูก ลูกของพี่เขาเรียนประถม3แล้ว แต่ยังสวมที่คาดผมแบบหน้าม้าได้ ดูสวยไม่เบาเลยใช่ไหมล่ะ แน่นอนค่ะ สรุปคือที่คาดผมอันนี้ ไม่เลือกทรงหน้านะ ทุกทรงหน้าสวมได้หมดเลย แค่ดันไปมา2-3ที เห็นผลทันตาเลย เข้าใจนะสาวๆ อีกทั้งสีดำเป็นสีคลาสสิกที่เข้ากับทุกสไตล์ เหมาะกับทุกคน ไม่ว่าจะออกไปเที่ยว หรือพักผ่อนที่รีสอร์ท ไปทำงานประจำ หรือประชุมธุรกิจสำคัญ ดูสงามหักเลยใช่ไหมคะ สายตาคนอื่นจะจับจ้อง แต่ไม่ใช่ที่เครื่องประดับผมคุณจะคิดว่าคุณสวยแบบเป็นธรรมชาติ เกิดมาพร้อมความเก๋ ได้ทรงผมฟูและกระชับกระชอบ ผลิตจากซิลิโคนนิ่มทั้งชิ้น สวมใส่สบายมาก เวลาใส่แล้ว ไม่รั้งเส้นผม ไม่ดึงรากผมให้เจ็บ แถมยังใส่แว่นแล้วก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ โปรโมชั่นนี้เหลือไม่มากแล้วนะ ตรวจสอบออเดอร์ค้างไว้ รีบสั่งซื้อเสริมเลยค่ะ ตกลงค่ะ ลิงก์ที่1ยังมีอยู่ สั่งซื้อเสริมให้3ออเดอร์แล้ว ดูสิว่ากว้างแค่ 1.5 เซนติเมตรเท่านั้นขนาดพอเหมาะแบบนี้ถึงจะได้ทรงผมฟูสไตล์สาวเกาหลี อยากได้ของไวๆแบบนี้ รีบสั่งรีบได้รับจะได้ส่งให้เร็วขึ้นโอเค